ครับวันนี้ก็ เริ่มจุดเตาที่ 14 แล้วนะครับ ตั้งแต่เช้า2 โมงเช้าทีเดียวครับ ก็ตอนนี้ไม้คลาย แก๊สออกมาแล้วครับ จุดติดไฟแล้วนะครับ ช่วงเวลา 2 นาฬิกากว่า ก็ใช้เวลา 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงครับ เป็นถ่านไม้มะขามนะครับ ท่อนใหญ่นะครับ ท่อนใหญ่ ช่วงที่คายก๊าซออกมาและจุดติดไฟแล้ว แต่เราก็ต้องช่วยอีกนะครับ คือ คอย ใส่ฟืนใส่ไฟไปก่อนนะครับ สักระยะหนึ่ง ถ้าไม่งั้น ถ่านจะไม่สุกทั้งหมดนะครับ จะเสียเวลาการเผาใหม่อีกทีครับ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วย อีกครั้งหนึ่งครับว่าเราต้องใส่ฟืนเข้าไปก่อนนะครับ ข้างล่างเตาเราก็ต้องใส่ฟืนไว้ก่อนนะครับ ช่วยเขาอีกแรงหนึ่งครับ เพื่อให้ ถ่านข้างในเตานั้นสุกดีนะครับ เพราะ ว่าเป็นไม้มะขามท่อนใหญ่ครับ เรา กันเข้าไป